สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอกสารชุดหนึ่งที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์การก่อตั้งสหรัฐอเมริกานะครับ แต่เราจะมองลึกลงไปกว่าแค่ภาพจำเรื่องเสรีภาพอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเอกสารเหล่านี้มันชี้ไปที่ธีมหลักที่น่าสนใจกว่านั้น คือเบ้าหลอมแห่งความขัดแย้งครับ
อืม
ครับ ภาพรวมจากข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันชี้ว่าการผงาดของอเมริกาเนี่ยไม่ได้มาจากแค่อุดมการณ์เสรีนิยมเพียวๆนะครับ
ค่ะ
แต่มันเป็นการผสมผสานกันของแรงผลักดันหลาย ๆ อย่างที่แบบบางทีก็ดูขัดแย้งกันเองด้วยซ้ำมีทั้งเรื่องศาสนาที่เข้มข้นมาก
ใช่ค่ะ
ๆ เรื่องเศรษฐกิจ การหาประโยชน์ส่วนตัว แล้วก็พลังจากการอพยพที่ไม่เคยหยุดเลย
คือสิ่งที่เอกสารชุดนี้เน้นย้ำเลยนะคะ คือความขัดแย้งเนี่ยไม่ใช่แค่ผลข้างเคียง หรือแบบข้อผิดพลาดนะ แต่มันเป็นส่วนประกอบสำคัญในการสร้างชาติขึ้นมาเลยทีเดียว
หูขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ ตั้งแต่แรงจูงใจของผู้อพยพยุคแรก ๆ เลย ความขัดแย้งในตัวตนของชาติเองที่กำลังก่อตัว ไปจนถึงตอนที่กลายเป็นมหาอำนาจ ความตึงเครียดพวกนี้มันเหมือนเป็นเชื้อเพลิงด้วยซ้ำไปค่ะ
น่าสนใจมากครับงั้นเรามาลองแกะรอยกันดูว่าชาติของผู้อพยพที่เต็มไปด้วยความแตกต่างเนี่ยนะครับ มันก่อตัวขึ้นจากความขัดแย้งที่ว่านี้ได้ยังไง
ค่ะ
เริ่มที่จุดกำเนิดก่อนเลย หลายคนอพยพมาเพื่อแสวงหาเสรีภาพทางศาสนา อันนี้เราได้ยินบ่อย แต่ข้อมูลชี้ว่าไม่ใช่ทุกคนนะ ที่มองหาความอดทนอดกลั้นต่อความเชื่ออื่น
ใช่ค่ะ
อย่างกลุ่มพิวริตันยุคแรกๆเนี่ยเขาต้องการสร้างสังคมตามความเชื่อที่เคร่งครัดของเขาเท่านั้นเลย
ใช่เลยค่ะ แล้วเอกสารก็ชี้ให้เห็นความตึงเครียดทันทีเลยนะ อย่างกรณีของโรเจอร์วิลเลียมส์ที่ถูกขับไล่ออกจากแมสซาชูเซตส์เบย์เพราะว่าเสนอแนวคิดเรื่องการแยกศาสนาจักรออกจากรัฐ แล้วก็ที่สำคัญคือการเคารพสิทธิที่ดินของชนพื้นเมือง ซึ่งมัน
อ๋อ ประเด็นเรื่องชนพื้นเมืองนี้ก็มีตั้งแต่ต้นๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะสำคัญมาก แล้วเขาก็ไปก่อตั้งโรดไอแลนด์ซึ่งเปิดรับทุกความเชื่อ นี่คือการปะทะกันของแนวคิดเสรีภาพทางมโนธรรม กับความเคร่งครัดแบบพิวริตันตั้งแต่แรกเริ่มเลยค่ะ
นอกจากเรื่องศาสนาแล้ว เอกสารก็เน้นเรื่องโอกาสทางเศรษฐกิจด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ หลักๆเลย
เรื่องที่ดิน ทรัพยากร พวกนี้ดึงดูดคนมากๆเลยครับ มีระบบอย่าง Headright ที่ให้ที่ดินกับคนที่จ่ายค่าเดินทางมาเอง หรือพาคนอื่นมาด้วย
อืม
หรือการเป็นแรงงานตามสัญญา ที่คนจนๆ ยอมทำงานใช้หนี้ค่าเดินทาง หลายปี แลกกับอิสรภาพแล้วก็ที่ดินในอนาคต
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้มันสร้างโอกาสนะ แต่ก็สร้างลำดับชั้นทางสังคมใหม่ขึ้นมาด้วยเหมือนกัน
แล้วก็ยังมีอีกกลุ่มคือผู้ลี้ภัยจากการเมืองในอังกฤษช่วงศตวรรษที่ 17 นะคะ พวกเขาก็นำแนวคิดของนักปรัชญาอย่างจอห์นล็อก โดยเฉพาะเรื่องสิทธิธรรมชาติ
สิทธิธรรมชาติ
ใช่ค่ะ พวกชีวิต เสรีภาพ ทรัพย์สินที่รัฐบาลพรากไปไม่ได้พวกเนี้ยมาปรับใช้ในโลกใหม่ แนวคิดนี้มันเลยยิ่งเข้มข้นขึ้น แล้วก็กลายเป็นฐานสำคัญของการปฏิวัติอเมริกาในเวลาต่อมาเลยค่ะ
แต่การสร้างชาติบนฐานเสรีภาพแบบนี้นะครับ ข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันก็ชี้ชัดไปที่ความย้อนแย้งใหญ่มากๆเลย
อืม
นั่นคือเรื่องระบบทาส
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะในภาคใต้ เศรษฐกิจที่พึ่งพายาสูบ ฝ้ายพวกเนี้ยมันต้องอาศัยแรงงานทาสชาวแอฟริกันอย่างหนักเลย
ถูกต้องค่ะ
มันสร้างความมั่งคั่งให้ผู้ก่อตั้งประเทศหลายคนเลยนะ แต่ก็เหมือนบาปกำเนิดที่ฝังรากความขัดแย้งลึกๆ ในสังคมอเมริกัน
ถูกต้องค่ะ แล้วก็อีกด้านที่เชื่อมกันเลยนะคะ ก็คือโอกาส เรื่องที่ดินที่ดึงดูดผู้อพยพเข้ามาเนี่ย มันก็มาจากการขับไล่การยึดครองที่ดินของชนพื้นเมืองอเมริกัน
อืม
เอกสารบางส่วนก็อาจจะชี้ให้เห็นการใช้แนวคิด โชคชะตาที่ประจักษ์แจ้ง
หรือ Manifest Destiny
โชคชะตาที่ประจักษ์แจ้ง หมายถึงความเชื่อว่าพระเจ้ามอบหมายให้ขยายอิทธิพลเหรอครับ
ประมาณนั้นเลยครับ เป็นความเชื่อที่ใช้สร้างความชอบธรรมให้กับการกระทำเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นสงคราม การบังคับย้ายถิ่นฐาน อย่างกรณีเส้นทางธารน้ำตาที่โหดร้ายมากๆนะครับ
ครับ เคยได้ยินค่ะ ค่ะ จุดสำคัญมาก ๆ เลยจากข้อมูลที่เราดูกันเนี่ย คือเสรีภาพและความมั่งคั่งของคนขาวในยุคนั้นนะคะ มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะ แต่มันพึ่งพาอาศัยการกดขี่แรงงานทาสแล้วก็การกำจัดชนพื้นเมืองอย่างแยกไม่ออกเลย
โห
นี่คือความย้อนแย้งใจกลางที่ขับเคลื่อนทั้งเศรษฐกิจและสังคมในยุคก่อตั้งเลยทีเดียวค่ะ
ภาพมันซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับ พอวางรากฐานที่ทั้งสร้างสรรค์แล้วก็เต็มไปด้วยความขัดแย้งแบบนี้แล้วเนี่ย อเมริกาก็ใช้พลังจากคลื่นผู้อพยพครั้งใหญ่ๆในศตวรรษที่ 19 ขับเคลื่อนตัวเองต่อไปอีก
ใช่ค่ะ
แรงงานจากไอร์แลนด์ เยอรมนี จีน อิตาลี ยุโรปตะวันออก กลายเป็นเชื้อเพลิงให้การปฏิวัติอุตสาหกรรมไปเลย สร้างทางรถไฟ โรงงาน เหมือง ถึงแม้ต้องเจอการต่อต้านจากคนอเมริกันเดิมๆก็ตาม
มีกรณีศึกษาที่สะท้อนพลวัตตรงนี้ได้ดีมากเลยนะคะ คือเรื่องสงครามกระแสไฟฟ้า
อ๋อ เทสลากับเอดิสันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นิโคลาเทสลาเป็นผู้อพยพชาวเซิร์บ ส่วนโทมัส เอดิสันก็คือผู้ก่อตั้ง เทสลาพัฒนาระบบไฟฟ้ากระแสสลับหรือ AC ที่ส่งไฟได้ไกลกว่า มีประสิทธิภาพกว่า มาท้าทายระบบกระแสตรง DC ของเอดิสันที่ครองตลาดอยู่
ครับ
มันไม่ใช่แค่แข่งกันทางเทคนิคนะคะ แต่มันเป็นศึกธุรกิจที่ดุเดือดมาก เอกสารบางชิ้นอาจจะเล่าถึงการแข่งขันที่แบบเกือบจะทำลายเทสลาเลย ทั้งๆที่เทคนิคเขาอาจจะเหนือกว่าด้วยซ้ำ เรื่องนี้มันชี้ว่าอเมริกาเป็นเวทีที่ดึงดูดคนเก่งๆ ก็จริง แต่ก็มีการแข่งขันที่เข้มข้นมากๆ ซึ่งมันก็ผลักดันนวัตกรรมไปข้างหน้าเร็วมากเหมือนกัน
นั่นสิครับ และท้ายที่สุดนะครับ ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมันก็ชี้ไปในทางเดียวกันว่า การผสมผสานของทรัพยากรที่มีเยอะ อุดมการณ์แห่งโอกาสที่มันซับซ้อนอย่างที่เราคุยกัน แรงงานอพยพที่ไม่หมดสิ้น แล้วก็ทำเลที่ตั้งที่ได้เปรียบมากๆทำให้อเมริกาก้าวข้ามมหาอำนาจเก่าในยุโรป
ค่ะ
ที่ตอนนั้นก็บอบช้ำจากสงคราม ความขัดแย้งภายในของตัวเอง กลายเป็นศูนย์กลางอำนาจใหม่ของโลกไปเลย
อืม
สรุปได้ว่านะครับ จากเอกสารชุดนี้เนี่ย การผงาดของอเมริกาไม่ได้มาจากแค่เสรีภาพอย่างเดียว แต่มาจากความสามารถในการจัดการ หรือบางทีอาจจะเรียกว่าการใช้พลังงานจากความขัดแย้งที่หลากหลายมากๆ
ค่ะ
ทั้งศาสนา เศรษฐกิจ การเมือง เชื้อชาติ โดยมีพลังขับเคลื่อนสำคัญ คือการอพยพที่ไม่เคยหยุดนิ่งเลย
จะว่าอย่างนั้นก็ได้ค่ะ คือมันไม่ใช่ภาพของดินแดนเสรีภาพ อันสมบูรณ์แบบอะไรแบบนั้น แต่มันเหมือนเป็นเบ้าหลอมที่ร้อนแรง แล้วก็มีพลวัตสูงมากๆ สามารถดูดซับพลังงานจากผู้คนจากแนวคิดทั่วโลกเข้ามา แล้วก็ใช้ความขัดแย้งความแตกต่างนั้นแหละ เป็นตัวขับเคลื่อนให้ตัวเองพัฒนาแข่งขัน จนแบบก้าวข้ามสังคมโลกเก่า ที่อาจจะมีโครงสร้างมั่นคงกว่า แต่ก็ยืดหยุ่นน้อยกว่าไปเลย
ครับ มรดกที่ซับซ้อนแบบนี้ก็ทำให้เกิดชาติที่ทรงอำนาจอย่างทุกวันนี้นะครับ แต่ก็ยังต้องเผชิญหน้ากับรอยร้าว ความขัดแย้งเดิมๆที่มันหยั่งรากลึกมาตั้งแต่ต้น คำถามที่น่าคิดต่อจากข้อมูลชุดนี้ก็คือความขัดแย้งที่เคยเป็นพลังขับเคลื่อนมาตลอดเนี่ย มันจะยังคงเป็นแบบนั้นต่อไป หรือว่ามันจะกลายเป็นปัจจัยที่นำไปสู่ความแตกแยกในอนาคตของอเมริกาเอง อันนี้น่าคิดนะครับ
นั่นสินะคะ เป็นคำถามที่สำคัญมากค่ะ